สวัสดีครับ สู้กับซ่องสมัยอ้ายคือเก่าครับ มื้อนี้รุ่นหมากครับ ถึงฤดูกาลรุ่นหมากแล้วครับเนี่ย เจริญมือครับ รุ่นหมากครับ หมากหลายเขา เด็ดออกครับ บ้านนี้ครับ เขาบอกไว้คือบ้านเฮาเด้ครับนี่ กันเป็นปุ่มเป็นปุ่มไปเด็ดออกเลยครับนี่แบบนี้ ให้เหลือหน่วยเดียวครับ วิธีการรุ่นหมากครับ ประเทศอิสราเอลครับ เขาสู้ดู ผลเก็บผลผลิตแล้วครับ รุ่นหมากครับ กับทีมงานครับมื้อนี้แยกย้ายกันไปครับ รุ่นหมากครับ บรรยากาศมื้อนี้ก็ เขาหน้าฮ้อนแล้วครับ เขาหน้าฮ้อนแล้ว ท่านี้ก็เป็นดอกครับ ตั้งหนึ่ง รุ่นหมากข้างหนึ่งเป็นดอกครับ แม่ไก่นาครับ กำลังจะออกกำลังจะออกหน่วยกันครับนี่ กำลังจะได้รุ่นหมากกัน เบิ้งครับพุ่นนะ ตามแผ่นดินหลายขนาดครับ เด็ดทีมนี่นะครับเขาบอกครับเด็ดทีมครับ บ้านเฮานี่เอาเบิดบ้านเฮานี่ อันนี้ประเทศนี่ เด็ดทีมครับเบิ้งครับพุ่นนะเต็มแผ่นดินอยู่ เบิ้งบรรยากาศครับ บรรยากาศ บรรยากาศดีครับ ช่วงเช้าๆเล็กน้อยครับเจ็ดโมงเช้าครับ กับทีมงานครับ อีฟังปุ่นก็มีครับ บรรยากาศบนท้องฟ้าครับ นี่แหละครับ รุ่นหมากครับ บรรยากาศรุ่นหมากครับ นี่ครับหมากัน รุ่นดอกแล้วเหลือหน่วยหนึ่งครับมันหลาย รุ่นดอกครับมันหลายครับ พนักงานรุ่นหมากครับ
รุ่นหมากรุ่นหมาก
รุ่นหมากรุ่นหมากรุ่นหมาก ยุงสูงก็มีครับเบิดส่วนมากที่ยุงสูงเนี่ยครับนี่ แล้วก็เอาออกให้มันเหลือหน่วยหนึ่ง เขาบอกให้เอาไว้หลายได้ครับบ้านนี้ นี่แหละครับเอาไว้ หน่วยหนึ่งครับงานละหน่วยครับพ่อ งานหน่วยเดียวครับ อันนี้ก็เอาไว้สองหน่วย นั่นที่แหละครับ สูงมือครับ รุ่นมาครับ นี่แหละครับค่าแรงมือละสองร้อยครับ ค่าแรงมือละสองร้อยครับนี่ไม่มีอย่างไรครับรุ่นมาครับ อิสราเอลผู้ใดว่างานหนักครับผมมาหนักนี่ครับนี่ รุนหมากครับแล้วก็แก๊กไป พอได้มุมมือไป เบิ้งครับ ตะเวนกำลังขึ้น ส่วนเกียรโมงเช้าครับ เจ็ดโมงเช้า แล้วก็เสียบยาอันนี้ยาเป็นยาฆ่าแมลงครับ เขาสิใส่กล้องไว้อย่างซี่ครับเสียบต้นไม้ครับ บ่มีแมงมาใกล้ครับนี่ยาฆ่าแมลงครับ เสียบไว้ต้นไหนเป็นหมากแล้ว เขาก็เสียบยาไว้ครับไล่แมงครับ นี่แหละครับแต่ละต้นครับหลายครับหมากครับ ช่วงนี้กำลังหมากน้อยครับ อีกสองอาทิตย์ก็สิได้เก็บแล้วครับนี่ สองอาทิตย์ก็ได้เก็บแล้วครับนี่ ครับ หมากครับ ลองนี่ครับมันหลายครับ เด็ดถิ่มมันไม่น้อยนะครับนี่แต่ละมือครับ จังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องใหม่นะครับช่องสมัยอ้ายครับเปิดไมค์ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ครับพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ